สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะ วันนี้ พายุเข้าเหมือนเดิมนะคะโคกหนองนาตกแล้ว อ่า โอ้ โอ้ มา อืม มา มาแบบไม่มีกู
กระดองกระดองเข้าห้อง
ไม่มีกู
เดี๋ยว ของสองคนเป็นวงเป็นที ทางแรงก็ตกทางคืนก็ตก
ไอ้เก้งนี่มันหายไปลูกนึง
ไม่ตกข้ามเลย
นี่นะคะสิ โอ้ยโคกหนองนาฝนตกพายุ ใช่ อ่าเดี๋ยวนะ อ้าว ไปค่ะ ได้ ถ่ายต้นไม้มั่งไม่ใช่ถ่ายแต่พระองค์ปู่ ฝนตกแรงมากนะคะพี่ นี่นะคะฝนตกมากแรงมากเลย ใบไม้เขียวชอุ่มเลยนะคะพี่จ๋า เออว้าว ฝนตกอย่างแรง โอ้ยควายฝนตก อืม ควายฝนตกก็ ไม่สะท้านสะท้านนะฝนตกนะ ฝนตกก็ควายก็สบายเลยนะสิ นี่ฮะ
เยอะเลย
อู้
ไม่มีต้นไม้
ควายก็สบายเนาะ สบายเลยคุณ อ่าสวยมากเลยค่ะ อืม โอ้ อ่าเจอแล้วฝนตก โอ้
ว่าผมไม่อยู่ที่นี่
เข้าถูแล้วรูฝนแล้วนะคะสิ ครับฝา โอ้ย
ทอดแล้วบอก
โอ้ย โอ้ยสิ เอ้ยเอ้ยฝนตกนะคะลมแรงมากเลยนะคะพี่ โอ้ โอ้ นี่สิ ดูสิคะ อุ้ยมืดฟ้ามัวดินเลยนะคะพี่จ๋า
แล้วก็ไม่ค่อย
มานี่นะคะสิ นี่เราอยู่ตรง
เพราะว่ามือมันพูดนะก็นะแล้วแม่ก็ไปโยม
ฮะ จับยังไงเนี่ย
ก็จะเดินไปหาของมือ
หนูจะจับยังไงเนี่ย
จะทอดเหรอ
ยังแป๊บนึง เอาวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูไม่ได้
ไม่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 แล้ว
อ่ะนี่นะคะสิฝนตก โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ฝนตกมากเลยนะคะที่มา นี่นะคะ ฝนตกลมแรงนะคะ อ่าอยู่ย่าวิ่งไปไหนเนาะย่าวิ่งไปไหน นี่นะ นี่นะฝนตก โอ้โห สิ ครับนะครับ นี่นะคะ ฝนตกสกลนครเนี่ยค่ะน้ำไหลมากเลยนะคะสิ ฝนตก หนาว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 อ่ะโอเคจ้ะ นี่นะคะ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะสิ ว้าวนี่นะ นี่คือฝั่งวังปู่นะสิ นี่นะ นี่ มืดเลยนะคะ มืดฟ้ามัวดินเลยนะคะสีขาวโพลไปหมดเลย โอ้นะคะดีก็เข้าสู่ฤดูฝนเป็นทางการแล้วนะคะเนาะ ฝนตกอย่างแรงเลยนะคะตอนนี้ประมาณ เที่ยงวันนะคะคือฝนตกมากเลยนะ ฝนตก ท้องฟ้าขาวโพลงหมดเลยนะคะจี นี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิ นี่ ตอนนี้ป้าท้ายบ้านก็อ่าอยู่ อ่าอยู่หน้าห้องน้ำนะคะสิ ฝนตกอย่างแรง ต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะสิ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของมนโอมพรหมทรัพย์นะคะไอซีก็อย่าลืมนะคะ เพื่อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ